สวัสดีเช้าไม่เช้านะสบายแล้วเดี๋ยวพาไปกินอาหารอร่อยระดับมิชลินที่แค่ไม่เกินแปดเหรียญ ไปค่ะไชน่าทาวน์ ไม่ใช่อันนี้ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เออเราซื้อร้านนู้น อยู่แล้วอยู่แล้ว จะไปกินไง ถ้าผิดนะโดนด่าแน่ หรือเขาย้ายไปแล้วย้ายแต่ก่อนมันต้องมีที่ยืนต่อตรงเนี้ย
เออ
please queue น่ะ
ก็ร้านปิดไง
ไม่ปิดหรือเขาย้ายไปแล้ว เมื่อเราอยากมากินฮอกเกอร์ชาน ไป ไปไป อะไรวะ มันปิด อันนี้นะคะเราก็กินบ่อยมีเสี่ยวหลงเปามิชลิน นี่ เสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปานี่ดูวิธีทำ ร้านนี้ล่ะ หน้าเขาเหมือนปะเหมือนอยู่นะต้องระวังนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาทำแบบสดๆเลยใช่ปะแล้วมันจะร้อนมาก อันนี้ดีกว่า แล้วทำอย่างนี้ แล้วก็
ร้อนนะ
ร้อน อ่าอร่อยมากเลยอ่ะซุปมันดีมากเลยอ่ะ อ่า ใส่ขิงด้วย อืม อันนี้ก็เป็นร้านประจำอีกอันที่มาแล้วก็ต้องกินก็คือเสี่ยวหลงเปาใช่ปะเราจะได้ทั้งหมดสิบลูกทั้งหมดอ่ะแปดเหรียญก็คือประมาณสองร้อยบาทสิบลูกก็ลูกละยี่สิบ อืม ซุปมันเลิศอ่ะเนี่ย ว่ากินใส่นี้ อืม อร่อยมาก พอมันไม่ค่อยร้อนแล้วอะอุ่นๆก็อย่างนี้แหละ อืม อืมอร่อยอ่ะ อร่อยแบบราคาประหยัด พอมันไม่ร้อนใช่ป่ะ แบบอุ่นๆแล้วเข้าปากไปเลย อืม น้ำซุปมันอยู่ในปากแล้วก็ขิง ป่ะกินต่อร้านอื่น ไม่รู้ ใช่แต่ว่ามันน่าจะเหมือนไอ้กลมๆเขาเรียกว่าอะไรวะ What is a bowling มันก็คือของจีนที่ใส่แบบอีพวกนั่นอะ ซีเซมก็คืองาถั่ว เดี๋ยวมาลอง คือร้านที่อยากกินอ่ะ มันปิดค่ะ ก็เลยแบบ เดินไปเรื่อยๆ แล้วร้านเนี้ยเจ๊แกบอกว่า เป็นไก่กำปงแล้วเจ๊แกบอกว่า คือร้านข้าวมันไก่มันอยู่ข้างกันเว้ยแล้วเจ๊แกบอกว่า never อะ China เจ๊แกเป็นสิงคโปร์ ไหนลองชิมของเจ๊แกก่อน อุ้ย อุ้ยน้ำมันดีอ่ะ มันมีความแบบ มันคนละแบบ มันคนละแบบกับข้าวมันไก่สิงคโปร์ อุ้ยรส อุ้ยดี อันนี้ก็คือทั้งเซตนะ เจ็ดจุดห้า ก็ไม่ถึงแปดก็ไม่แต่ว่าอันเนี้ยมันได้ drumstick ใช่ป่ะเฮ้ยแกมันอร่อยไอ้น้ำน้ำเนี่ยมันเหมือนแบบ มันไม่เหมือนข้าวมันไก่แบบสิงคโปร์อ่ะเอ้ยไม่ใช่เออข้าวมันไก่แบบของจีนอ่ะ พอเจ๊ก็บอกแกเป็นสิงคโปร์อร่อยอร่อยและอันเนี้ยดีเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นเซตแล้วก็มีผักอ่ะ ได้กินผักด้วย อืมผักกรอบ ข้าวมันไก่ อืมมันก็เป็นสิ่งก็เป็นข้าวมันไก่แบบ ที่ไม่เหมือนเทียนเทียนอ่ะ เขาพูดว่ากัมปงกัมปง chicken อะไรไม่รู้อะอร่อยค่ะ วันนี้อิ่มมากเลยค่ะ แม้ว่าจะผิดหวังที่ไม่ได้กิน Hawker Chan มันเซ็งเนาะแต่ไม่เป็นไรมาบ่อย แล้วก็อยู่นาน ก็ได้กินอะไรนะเสี่ยวหลงเปาอร่อยมากแปดเหรียญแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวของแฟนอันนี้เดินผ่านเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็อร่อยแปดเหรียญเหมือนกันส่วนของเราอ่ะเป็นข้าวมันไก่ของสิงคโปร์เรียนนะคะเขาบอกเขาเป็นคนสิงคโปร์อร่อยทุกอย่างเลยจบ
ไชน่าทาวน์เซ็นเตอร์อิ่มแล้ว
โม กาแฟกาแฟ นี่ไง Hawker Chan ที่ตรงเนี้ย ที่ติดแอร์แต่อันเมื่อกี้ที่ปิดอ่ะไม่น่าปิดหรอกเดี๋ยวเราไปดูว่าปิดหรือเปล่าแต่ตรงเนี้ยมันติดแอร์ไปดูราคากัน แพงกว่าหน่อย แพงกว่าหน่อยหนึ่งอันนู้นแปด อันนี้ติดแอร์ไงแต่ว่าที่นั่งดูดิ ดูดี ฮะ ทำอะไรวะ